สวัสดีทุกคนจากช่อง Auto Lens Pro ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามาพบกันพร้อมกับรถรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยในกลุ่มซีดานขนาดเล็ก ซึ่งปีนี้โตโยต้ากลับมาพร้อมกับ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก รุ่นล่าสุดที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยระดับสูงฟีเจอร์ภายในที่หรูหราเกินคลาส รวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่ได้รับการพัฒนาอย่างชัดเจนทำให้ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่น่าสนใจและคุ้มค่ามากที่สุดในตลาดซีดานไซส์เล็กในตอนนี้ และวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดแบบเต็มๆทั้งภายนอกภายในการขับขี่ระบบความปลอดภัยและราคาที่คาดการณ์ของรุ่นนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อมงานดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิมมาก รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตแบบลงตัว รถดูเตี้ยลงและกว้างขึ้นเล็กน้อยทำให้ภาพรวมดูมั่นคงแบบรถที่มีระดับสูงกว่า ส่วนด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้าเลดแบบ full เลดที่ให้ลุคเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบเส้นคมชัด ทำให้หน้ารถดูดุดันและมีความแฟลตโมเดิร์น เหมือนรถสปอร์ตของโตโยต้าในระดับสูงกว่า กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติ ช่องดักลมขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายแบบ Dynamic Flow ที่ให้ความรู้สึกลื่นไหลจากหัวถึงท้าย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยช่วยให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเลดในตัวและระบบพับไฟฟ้าด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีดีไซน์ยาวเชื่อมต่อเป็นเส้น ทำให้รถดูหรูหราและกว้างขึ้นสปอยเลอร์ท้ายแบบดีไซน์เรียบหรูช่วยเสริมความสปอร์ต พร้อมกันชนหลังที่ออกแบบอย่างลงตัวให้เหมาะกับรถซีดานยุคใหม่ เมื่อเข้ามาภายใน Toyota Vios สองพันยี่สิบหก คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าห้องโดยสารถูกออกแบบให้พรีเมียมกว่าเดิมมาก คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เน้นเส้นสายแบบมินิมอล แต่หรูหราวัสดุในห้องโดยสารถูกอัปเกรดให้ดูดีขึ้น ทั้ง soft touch และการตกแต่งด้วยสีเงินหรือดำเปียโนขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้าถึงสิบ นิ้วแบบลอยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่อย่างมาก เสียงของลำโพงก็ถูกปรับปรุงให้ชัดเจนและทรงพลังขึ้น เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด เจ็ด นิ้วสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนและทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่จับถนัดมือ มีระบบควบคุมต่างๆอย่างครบครันเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย กระชับตัวมากขึ้นรองรับสรีระได้ดีแม้จะขับแบบทางไกล และมีให้เลือกทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังสังเคราะห์ตามแต่ละรุ่น ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติพร้อมช่องลมสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่อง ยู เอส บี Type C ถูกเพิ่มหัวลายจุดเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกในทุกตำแหน่งที่นั่ง พื้นที่ภายในโดยเฉพาะเบาะหลังใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งได้สบายกว่าเดิม การเข้าออกสะดวกมุมก้าวขึ้นลงดีขึ้น และพื้นที่วางขามีความสบายแม้ผู้ใหญ่ก็นั่งได้สบาย การเก็บสัมภาระท้ายรถกว้างขึ้นและสามารถบรรทุกกระเป๋าเดินทางหลายใบ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานแบบจริงจังในชีวิตประจำวัน มาดูกันที่สมรรถนะ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้มีการตอบสนองดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับใหม่ให้การเร่งตัวดีขึ้น ลดอาการหน่วงทำให้ขับสนุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การขับในเมืองลื่นไหลและประหยัดเชื้อเพลิง ส่วนการออกนอกเมืองก็ทำได้ดีและมั่นใจมากขึ้น ในรุ่นนี้โตโยต้ายังมีตัวเลือกไฮบริดให้ผู้ใช้ที่ต้องการความประหยัดขั้นสุด ด้วยระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น ทำงานเงียบและให้การประหยัดน้ำมันสูงสุดถึงประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ลิตรในการใช้งานจริงถือว่าเป็นหนึ่งในระบบไฮบริดที่ดีที่สุดในกลุ่มรถซีดานขนาดเล็ก ช่วงล่างของ วีออส สองพันยี่สิบหก ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้น การเข้าโค้งทำได้ดีกว่าเดิมเสียงลมและเสียงถนนถูกเก็บได้ดีขึ้น ทำให้โดยสารสบายขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสาร การเปลี่ยนเลนก็ทำได้มั่นใจน้ำหนักพวงมาลัยดีขึ้นตามความเร็ว ทำให้ควบคุมได้ง่ายทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มเช่นเคยด้วย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคอง ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดขณะถอยหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ระบบถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีให้ครบถ้วน ในส่วนของราคาที่หลายคนสนใจ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบัน แต่เนื่องจากฟีเจอร์และดีไซน์ที่อัปเกรดขึ้น ราคาน่าจะขยับขึ้นเล็กน้อย โดยรุ่นเบนซินธรรมดาน่าจะเริ่มประมาณ หกแสนสองหมื่น ถึง เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ ส่วนรุ่นไฮบริดอาจอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ถึง แปดแสนหกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่โตโยต้าให้มาทั้งคุณภาพ ความประหยัดฟีเจอร์และภาพลักษณ์ สรุปแล้ว Toyota Vios สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่พัฒนาออย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อน ทั้งดีไซน์ที่ดูสปอร์ตพรีเมียมขึ้น การตกแต่งภายในที่หรูหราฟีเจอร์ที่ครบถ้วนระบบความปลอดภัยขั้นสูงการขับขี่ที่มั่นคงและเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ถือว่าเป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง คนทำงานครอบครัวขนาดเล็กและผู้ต้องการรถที่ใช้งานง่ายค่าใช้จ่ายต่ำแต่ภาพลักษณ์ดี ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Lens Pro ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ